เฮ้ยตำรวจไอ้เหี้ยชิบหายแล้วทุกคน ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห รออะไรอ่ะพี่เหี้ยรถเป็นเหมือนอาการอ่านเลยอ่ะบิดตบเกียร์สี่ปุ๊บรถถอยเลยอ่ะท่ออะไรเนี้ยผมขายเลยสี่ร้อยบาทอ่ะสี่ร้อยหรือว่าแจกก็ได้อ่ะ
I don't need anything to make me satisfied, 'cause the music does the good and it gets me, it gets me every time.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรมเก้าสิบองศานะครับทุกคนนะก็สำหรับในวันนี้นะครับวันนี้ไม่ต้องบอกเลยว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรวันนี้เราจะเอาน้องแดงเนี่ยไปขับเล่นนะครับผมเนื่องจากว่าเราเพิ่งทำเสร็จบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ทำเสร็จปกติสำนักพี่มันต้องซัดเลยดิก็จริงครับสำนักพี่ปกติแล้วมันต้องซัดเลยแต่ว่าคือรถผมเนี่ยมันยังไม่พร้อมในเรื่องจากว่าเรือนผมเนี่ยเรือนอันเก่าที่ทำมาจากช่างโต้ยเนี่ยมันมีปัญหานะครับผมตอนนี้ก็มีสั่งเรือนใหม่มาอยู่เดี๋ยวต้องรอดูนะครับผมว่าเรือนมันจะมาตอนไหนวันนี้ก็เรามาขับเล่นก่อนแล้วอีกเรื่องนึงท่อเนี่ยท่อมันอั้นครับทุกคนแต่ว่าพี่แบงค์บอกว่าขับได้เออเนื่องจากว่าผมไม่มีรถขับไง โอ้ โห เอาเว้ยเอาเว้ย เออได้อยู่ได้อยู่ขอลูกช้างขออนุญาตขับรถนะครับไปวันนี้เราก็จะไปขับเล่นกันแต่ได้ข่าวว่าพี่แบงค์เนี่ยเขาจะเอาบักโน่ไปลงนามั้งก็เดี๋ยววันนี้เราจะมากันแล้วก็สำหรับใครที่ถามผมเข้ามาหลายหลายหลายคนมากเลยว่าพี่ครับขอ ความเห็นอ่าของเรื่องอะไรนะ เนี่ยเรื่องคลัตช์มือหน่อยคลัตช์มือทำไมพี่ต้องใส่คือหนึ่งเลยนะพี่จะบอกเลยหนึ่งพี่จะเอาไว้มาออกตัวเพราะว่ารถคันนี้นะครับคือทำลูกมาแบบว่าคือแบบเข้าใจไหมมันมันลูกโตอ่ะเออก็แบบว่ากลัวก้านมันขาดเนาะแล้วแบบว่าคือไอ้จ๊อบเนี่ยรอบที่แล้วอ่ะที่มันทำมาเนี่ยคือก้านมันขาดกลัวว่าเอ้ยถ้ากูเกิดก้านขาดมันกูจะทำยังไงวะก็เลยกล่าวว่าเออทำคลัตช์มือเนี่ยเวลามีปัญหาเนี่ยก็กำคลัตช์อย่างเดียวเลยเออคือเนื่องจากว่าวันนี้นะครับผมผมเนี่ยยังไม่เคยขับคลัตช์มือแบบว่ารถตัวเองนะปกติแล้วก็ขับพวกเอ็มพี่แบงค์อะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆกันแหละแต่ว่าคือรถตัวเองอ่ะมันก็เก่งๆหน่อยเว้ยทุกคนบอกว่าจับจังหวะไม่ถูกว่าจะออกเฮ้ยตำรวจไอ้เหี้ยชิบหายแล้วทุกคน งานเข้า งานเข้าแป๊บนึง ทุกคน แป๊บนึงนะตำรวจไอ้เหี้ยเอ้ยเหยียดแหมม เหยียดแหมมตกใจหมดเลยมัวแต่พูดไอ้ห่าเอ้ยลืม โอ้ย ก็โอ้ยอ้าวดับแต่พอดีว่ารถท่อนี้เป็นท่อของช่องโตนะมันจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะทุกคนโอเคครับทุกคนก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกเลยวันนี้เราจะมา run-in น้องแดงเล่นๆนะครับผมเนื่องจากว่าคือรถมันไม่พอมาก็ค่อยๆขับกันไปอย่างหนึ่งอย่างที่บอกเลยคือเรื่องคลัตช์มือผมจับจังหวะไม่ถูกนะเวลาจะตบเขาจะไม่ทุกคนแบบปึ้งปึ้งปึ้งอย่างเงี้ยอันเนี้ยผมทำไม่เป็นนะครับผมไม่รู้ว่ามันต้องเข้าเกียร์แบบว่าแบบต้องตบพร้อมกันหรือว่าแบบมันมี trick เพราะว่าพี่แบงค์เนี่ยเคยสอน trick แบบจ็อบกับผมไว้นะครับผมว่าเวลาจะขับไปเนี่ยมันจะมี trick อยู่ว่าแบบ trick งัดงัดงัดคลัตช์เอ้งัดมือขึ้นปุ๊บแล้วตบได้เลยไม่ต้องตบอะไรประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวก็จะไปลองดูทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัวไปเจอกันตรงนู้นเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าข้างหน้ามันมีรถตำรวจนะครับทุกคนเราก็จะค่อยๆขับไปนะครับไปเปิดวาร์ปมาตรงนู้นดีกว่าครับผมไป ทุกคนครับเมื่อกี้ผมขับมารถผมมีปัญหาว่ะทุกคน เชี่ยน้องแดงงานเข้าน้องแดงดับ ดับเมื่อกี้ผมขับมาอยู่ดีใช่ไหมตอนแรกมันดับไว้รอบหนึ่งไว้ทุกคนแล้วทีนี้ก็มาดับอีกรอบหนึ่งนะครับน้องๆเอ้าเมื่อกี้มันมีเสียงอะไรรู้เวลาผมเบิ้ลแล้วมันถอยอ่ะโอ้แป๊บหนึ่งนะคนสงสัยไปไม่ได้ซัดแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง มันอะไรไม่รู้เว้ยทุกคนเดี๋ยวให้ดู สงสัยจะได้กลับบ้านว่ะ เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ สปริงมันร้องก็บอกวะ เดี๋ยวคอยดูนะทุกคน เดี๋ยวผมบิดให้ เนี่ยเสียงอะไรไม่รู้ไปทุกคนเวลาบิดเบาๆอย่างเงี้ยเราได้เสียงปะ รถมันเหมือนมันถอยลงว่ะหรือท่อผมมันอั้นหรือเปล่าวะ เออเสียงอะไรไม่รู้ว่ะ เนี่ย เมื่อกี้ผมเบิ้ลแล้วรถมันถอยว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอไปลองตรงนี้ก่อนเดี๋ยวลองลองขับไวๆนั่งนั่งขับดูก่อนนะครับ ก็บอกเลยว่าวันนี้เอามารถเอามาขับเล่นนะครับมาขับเล่นเฉยๆไม่ได้แบบว่ามาลองจีลองอะไรนะ ไปแล้ว โอ้โหแม่งจะลอยว่ะ เอาเดี๋ยวผมรอก่อนนะเขาดูแม่งไม่มั่นใจว่ะไม่ชิน โอ้ก็ไม่สุดด้วยหมวกติด โอ้โหเรียบร้อยรู้เรื่องเลยครับทุกคนรถถอยเมื่อกี้ผมบิดปุ๊บรถถอยเลยทุกคนเห็นไหมเรียบร้อยดับไอ้เหี้ย เออแป๊บนึงทุกคน เข้าข้างทางก่อน เย้ยแป๊บนึงโทรหาพี่ชายก่อนไปกลับบ้านได้ป่าวะเนี่ย โอ้ย
อยู่ไหนวะรอแข่งรถนานละ
เออ โอ้โห รออะไรอ่ะพี่เฮียรถเป็นเหมือนอาการอ่านเลยอ่ะบิดตบเกียร์สี่ปุ๊บรถถอยเลยอ่ะรถดึงดึงลงเลยอ่ะพี่
รถถอยเลยเหรอ
เออมันดึงลงเลยอาการเหมือนขอยอ่านเลยอ่ะตอนนี้สตาร์ทไม่ติดเลยเนี่ยฮะ
พังยัง
ยังไม่พังเดี๋ยวสตาร์ทเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูก่อน
ไม่ไหวเหรอ
อืมไม่ไหวอะไรล่ะแหมจะไม่ไหวไม่ไหวล่ะสงสัยต้องเปลี่ยนสปริงแล้วมั้งไม่รู้ว่าเป็นสปริงว่ามันดังด้วยอ่ะพี่
สปริงวาล์วดัง
เออ
กูบอกมึงละ
ก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ก็ต้องถามคน
แล้วมึงไหวหรือเปล่ากูกูรอนานแล้วเนี่ย
โอ้ยผมไหวอยู่แล้วแต่ผมจะไปรอดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าบ้านก่อนนี่
รถมันดึงแล้วมันดับเลยเหรอ
มันเออมันดึงปุ๊บมันดึงมันดึงปุ๊บผมกำคลัตช์ปุ๊บดับเลย
อ๋อลูกติดแล้ว
อ๋อโอเคเจอที่บ้านพี่
เออมึงกลับไง
เอาก็เดี๋ยวผมลองดูก่อนตาดูก่อนติดว่าไม่รู้อยู่ทางเลี่ยงนี่ เออเออไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวผมค่อยๆกลับแล้วกันนะครับทุกคน โอ้โหน้องแดงกูวันแรกมาก็เอาเรื่องเลยว่ะ ว่ะเอาไอ้ห่าเอ้ยแม่งอยากทำสตาร์ทมือเออทุกคนครับใครมีวิธีสตาร์ทมือน้องแดงบ้างเนี่ยแบบร้อยสิบอ่ะเออแนะนำพี่หน่อยนะลูกโตๆอ่ะ ได้แบบทนทนทนหน่อยอ่ะทุกคนพ่อมึงตาย โอ้ยเมื่อกี้ผมกำมิดแล้วนะ โอเคครับทุกคนก็อย่างเมื่อกี้นะครับผมสำหรับที่บอกเลยคือเมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะเปิดวาร์ปไปที่บ้านแต่เมื่อกี้ผมโทรหาพี่แบงค์แล้วบอกให้พี่แบงค์มารับนะครับผมทุกคนก็ในวันนี้กะว่าจะออกมาซัดผมน่าจะคาดจากอาการแล้วเดี๋ยวรอพี่แบงค์มาสรุปแต่ผมชัวร์เลยว่าท่อแม่งอั้นแน่นอนเมื่อกี้ผมบินมามันมันมันไม่อยากฝืนว่ะทุกคนตอนแรกกะว่าจะขับกลับบ้านนั่นแหละมันคือผมไม่อยากฝืนนะเข้าใจไหมก็แบบคือท่อเนี่ยเป็นท่อปลายห้าเจ็ดชักสามนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากได้กูแจกเลยท่อเนี่ยอ่ะผมแจกเลยเฮ้ยจะแจกให้ขายดีวะทุกคนทุกคนลองเมนดิแต่ถ้าเกิดขายเนี่ยท่อใบเนี้ยผมขายเลยสี่ร้อยบาทอ่ะสี่ร้อยหรือว่าแจกก็ได้อ่ะสี่ร้อยเนี่ยคือใครโอนสี่ร้อยเนี่ยได้ไปเลยท่อใบนี้แล้วก็สำหรับใครที่รู้เรื่องแบรนด์ว่ารถน้องแดงเนี่ยควรใส่แบรนด์อะไรลองคอมเมนต์หน่อยว่าผมจะได้ไปหาท่อมาดีๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตจอดรอพี่แบงค์ก่อนเดี๋ยวรอตอนพี่แบงค์มาแล้วลองดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนไป
พี่ชายผมนี่เขาปล่อยให้ผมรอนานมาก <laughs> เชื่อไหม
อะไร
ผมขับมาอยู่ดีๆอ่ะมันได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันไม่มีปัญหาอะไร
เออ เออ
แล้วพอทีนี้ก็แบบว่าเออจะแบบบอกคนดูว่าเออวันนี้ผมไม่ได้มาซัดแรงนะผมก็ลองเล่น
เออ แล้วในหมวกนี่ซัดเร็วเปล่า
ๆเฮ้ยเร็วแล้วขับมาแป๊ดหวานหวาน
<laughs> พังเลย
ไม่รู้มันมันไม่รู้ว่ามันเสียงอะไรพี่อืมก็เดี๋ยวเอาง่ายๆเลยใครอยากรู้เหมือนเดิมเลยไปดูได้ที่ช่องพี่แบงค์คือ
ได้ได้เดี๋ยวเสิร์ฟให้
ปกติแล้วมันก็พี่แบงค์ประกอบมามันก็ไม่เคยมีปัญหาด้วยก็อันนี้คือชุดเนี้ยพี่ออฟเขาแบบว่าวันนั้นพี่แบงค์เขาลองประกอบไปแล้วแต่ว่าพี่ออฟเนี่ยเขาอยากแบบอยากได้ยินเสียงอยากให้ผมสตาร์ทเสียงทำคลิปวันนั้นให้มันเสร็จ
เออวันนั้นกูยากอยู่ในโรงกลึงทั้งวัน
ใช่เขาทำงานในโรงกลึงทีนี้พี่แบงค์พี่ออฟเขาเลยประกอบให้สลับนู่นสลับนี่อะไรให้ก็ไม่รู้ไอ้นั่นแตกอีกไอ้
จานโซ่ลาลิส
อะไร จานโซ่พี่ออฟ ไม่รู้ ขายยังไงไม่รู้ไอ้เหี้ยแตกเฉยเลยก็เอาง่ายเลยสำหรับวันนี้ก็มันไม่ fail หรอกคือมันมีปัญหาเล็กน้อยเฉย
รถมันไม่ได้ลูกติดนะเนี่ยเนี่ย
มันเป็นไรพี่
เนี่ยมันยังตึบๆอยู่เลยเนี่ย
เออ
เนี่ย
มันเป็นไรท่ออั้น
ไม่ได้ลูกติดน่าจะเกี่ยวกับพวกระบบ ชุดหัว
อืม
นิดหน่อยนิดหน่อย
เดี๋ยวไปรื้อเอาแต่ไงก็ได้
เพราะรถยังมีกำลังอัดอยู่เลย
เออ
ไม่เป็นไรมากหรอกก้านชนกับเรา
ใช่น่าจะฮะ
โอ้ย
การชนวาล์วเออ
เอางี้ดีกว่าพี่เนี่ยเดี๋ยวท่อเนี้ยผมจะขายต่อครูไม่ขายก็แจกพี่มีท่อแนะนำไหมผมให้ผมบอกคนดูแล้วว่าแนะนำท่อมาหน่อย
พี่มีท่อแนะนำหนึ่งใบ
นอกท่ออะไร
ท่อช่างเบียร์
ท่อช่างเบียร์
เดี๋ยวจะเสิร์ฟให้
จัด จัดให้เลยได้ไหม
ได้เลย
สำหรับใครที่
ท่อนี้ขายไปเลยพันห้าพอ
พันห้าพอผมบอกคนดูขายไปสี่ร้อยเพราะว่าผมช่างตัวเขาขายแค่ผมแค่พันห้าเอง <laughs> เออ
ได้เหรอ ได้เหรอเอ้ยอันนี้มันท่อแท้นะเนี่ย
ใช่ท่อแท้
งั้นเอาไปสามร้อยพอ
เออ เอาสามร้อยพออ่ะโอเคสำหรับใครอยากได้เม้นมาสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เออ
subscribe พี่ด้วยก็น้องแดงอุตส่าห์ปลุกตำนานมาเฮ้ยแต่ว่าสตาร์ทออกตัวนี่แบบมันน้อยเลย
<laughs> หน้าลอยวะ
โอ้ยลอยดีตะกัวแต่ผมผ่อนก่อนไม่กล้าออกเต็มยังไม่เคยไงคือขับครั้งแรกอ่ะโอเคเดี๋ยวเราขนขึ้นรถเลยเดี๋ยวไปใครที่อยากรู้ว่าเป็นอะไรไปดูได้ที่ช่องพี่แบงค์ไป
Get on down. This is the music of the Bambaataa sound. This is the music of Bambaataa.